แหมวันนี้อากาศแจ่มใสเลีย เห็นเขียวว่าจะต้องออกกำลังกายสักหน่อยแล้ว พร้อมแล้วนะ music เออโทรอื่นก็จะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฮ่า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  ท่านกำลังหาตัวบริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเขากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากเอาไว้กับหน้าหัวใจของเธอและเปิดออก แหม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 มังโตเร็วช่างใจเหลือเกินเอาใหม่เอาใหม่เอาปักลงปัก ขึ้นมาปุ๊บ <laughs> มา มังโตตั้งใจจริงๆมีความสุขเรื่องกันเราฮ่าฮ่าเป็นเทวรานี่ก็ดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านกะลาท่านกะลา
ใครมาเรียกกะลาว่า
ท่านเองจ้าอยู่ทางนี้จ้าอยู่ทางนี้
เมื่อกี้ ลือเรียกว่าไงนะ
เราเรียกท่านกะลากันนะจ๊ะ
ทุย ว่าบอกว่าว่าเป็นเทวาลา
อ้าวก็ฉันได้ยินว่าท่านบอกว่าเป็นกะลา
อ้วบอกว่าอ้วเป็นเทวาลา
อ๋อเป็นเทวดา
ใช่แล้วเออแล้วเลือเป็นใครวะ
ฉันเหรอจ๊ะ
เออ
ฉันเป็นลิงจ้ะ
ว่ารู้แล้วว่าเลือเป็นลิงความหมายของอ้วอยากจะรู้ว่าเลือชื่ออะไร
ฉันน่ะชื่อหนุมานนามสกุลชาสมรจ้ะ
หนุมานนามสกุลช่างสมอง <laughs> หรือมีนามสกุลกับเขาด้วย
จ้ะ มีสิจ๊ะ
อ่าเอาละว่าเข้าใจแล้วว่าแต่ว่าน่ะลืมมานี่ได้ยังไงวะ
ฉันมีฤทธิ์เหาะเหินไปไหนก็ได้จ้ะ
ลืมมีฤทธิ์จะเหาะเหินเรืออากาศไปไหนก็ได้ แต่ว่าจะบอกให้ลืมฟังอย่างนึงนะที่เนี่ยลืมมาไม่ไล่
ทำไมมาไม่ได้จ๊ะ
ที่เนี่ยเป็นเขตหวงห้ามของนอกอ่ะห้ามเข้า
คนนอกห้ามเข้า
ก็
เอ้าแล้วนี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
บอกว่าก็มีหน้าที่คอยดูแลสวนขวางของพ่อแม่อุมาลดน้ำพวงลิงปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ต้นอะไรเหรอจ๊ะ
ตรงเนี้ยเหรอ
จ้ะ
เนี่ยเขาเรียกต้นเสาพังปี
ต้นสาวพันปีและไอ้สีเหลืองๆนี่มันอะไรจ๊ะ
ไอ้เรื่องนั้นน่ะ อ๋อ มันมันคือผงละไม้อะลูกมังลูกมัง
แล้วกินได้ไหมจ๊ะ
กินไล่ ลูกมันอะกินไล่ว่าจะไม่แก่
กินแล้วไม่แก่ งั้นฉันขอกินบ้างได้ไหมจ๊ะ
ไม่ไล่หรือกินไม่ไล่
อ้าวเมื่อกี้บอกว่ากินได้ทีนี้บอกกินไม่ได้
ว่าหมายถึงว่าผงละไม้อันเนี้ยมันกินได้แต่มึงอะกินไม่ได้
ทำไมล่ะจ๊ะ
ก็เพราะว่ามันเป็นผงละไม้พิเศษของพ่อแม่อุมาเลือกกินไม่ไล่ว่าว่าเลือกรีบไปไกลๆดีกว่ามั้งไปได้แล้วไป
กินไม่ได้จริงๆเหรอ
กินไม่ไล่ไปได้แล้วไปได้แล้ว
กำแหงหนุมานชาญจักตา เห็นผลไม้ให้ปรีดา เป็นยิ่งนัก จึงสำแดงแรงสิทธิศักดิ์เขายื้อยุดตนปรึกษา ด้วยทันใด